เคลมไปว่าจะ no buy year <laughs> no buy year กี่โมง วัตถุก็ก็มีค่ะ เราเป็นมนุษย์เนาะเรายังบ้าวัตถุใจไหมเราไม่เผาผีกับแบรนด์นี้มานานมาก เพราะเรารู้สึกว่าเขาไม่ good value for money แต่เรารู้สึกว่าเจอใบนี้มาแล้วมันเป็นอะไรที่แบบ เออช็อตนี้กูตายว่ะ จริง ๆ แล้วอะอยากได้กล่องส้มมากเลย แต่ว่าน้อง เอส เอ แบบว่าใจลอยมากเลยอะขนาดบอกว่า เฮ้ย อายุฉัน สี่สิบ นะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเอสจด wish ไปประมาณเดือนเก้านะ เขาบอกว่าต้องรอปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วแบบว่า อืม แอบแอบแบบเสียใจนะ เพราะว่า เออ มันเป็นวันเกิด สี่สิบ ปีนะ มัน big deal นะเว้ย มันแบบว่า สิบ ปีจะมีครั้งหนึ่งอ่ะ ก็ไม่ได้ไม่ได้ของขวัญวันเกิดเลยเลย ก็แอบแบบว่าน้อยใจ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> ไลฟ์สไตล์ยูทูบเบอร์ที่มั่นโหนกที่สุดใน สาม โลก รีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สนหลีสนแตดใดๆทั้งสิ้นค่ะ <laughs> ก็หลังจากวิดีโอนั้นนะคะที่เอ็ดรีวิวการแบบว่าของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดเลยของปีแบบในหลาย ๆ ปีเลยที่ลงทุนกับตัวเองนะครับ ก็คือการที่เรานะครับลงทุนกับตัวเองโดยการไปแก้จมูก เพราะว่ามันบางนะครับที่จินตรักษณ์คลินิก แล้วก็การจัดเรียงไขมันนะ Nano Stem Fat นะครับโดยคุณหมอเต้ยและคุณหมอเชษฐ์ที่จินตรักษณ์คลินิกนะครับ ก็ออกมาซื้อความเด็กให้ตัวเอง ซื้อความเด็กความสดใสให้ตัวเองเผื่อจะได้ผัวเพิ่มอีกหนึ่งคน <laughs> นะต้นปีอ่ะคือเคลมไปว่าจะ no buy year <laughs> no buy year กี่โมง วัตถุก็ก็มีค่ะ เราเป็นมนุษย์เนาะเรายังบ้าวัตถุอยู่เราก็นี่ก็มาแล้วนะนี้วิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นวิดีโอ what I got for my forty years old birthday นะครับในแง่ของวัตถุเนาะจริงๆแล้วอยากได้กล่องส้มมากเลย แต่ว่าน้อง เอส เอ แบบว่าใจลอยมากเลยอะขนาดบอกว่าเฮ้ยอายุฉัน สี่สิบ นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเอสจด wish ไปประมาณเดือนเก้านะเขาบอกว่าต้องรอปีหนึ่งอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วแบบว่า อืม แอบแอบแบบเสียใจนะ เพราะว่าเออมันเป็นวันเกิด สี่สิบ ปีนะ มัน big deal นะเว้ย มันแบบว่า สิบ ปีจะมีครั้งหนึ่งอ่ะ ก็ไม่ได้ไม่ได้ของขวัญวันเกิดเลยเลย ก็แอบแบบว่าน้อยใจนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไรเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะดูให้ แล้วก็เราก็เชื่อเขานะ หวังว่า you make แบบว่า magic miracle and make miracle happen anyway วันนี้ก็จะมา unbox นะครับว่าเอสซื้ออะไรให้ตัวเองที่เป็นของขวัญวันก่อนอื่นเลยก็ขากลับมาอย่างเงี้ย อ่าแวะซื้อนะครับ Cartier ที่สุวรรณภูมิราคาดีมาก ราคาป้ายถูกกว่าที่เยอรมันอย่างอันเนี้ยนะ นิดนึงเลย ประมาณแบบสิบ สิบเปอร์เซ็นต์เลยอะถูกกว่า สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยอะไรเงี้ย แล้วพอดีปีที่แล้วไอ้ซื้อแหวน Love ใช่ไหมครับ ที่เอ่อ King Power สุวรรณภูมิ แต่ว่าปีที่แล้วเงี้ยเขาไม่ได้มี birthday cashback นะ แต่ปีเนี้ย Cartier เข้าร่วมด้วยก็คือสมมุติ you ซื้อสินค้าราคา หมื่น บาท คุณจะได้ cashback birthday cashback ก็คือถ้าคุณบินในวันเกิดเนี้ย ก็จะได้อ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เงินสดอะไปซื้อของอย่างอื่น ซึ่งไอของอย่างอื่นเนี่ยมันใช้ได้หลายแบรนด์นะ ใช้ได้ Prada Loewe Celine หลาย ๆ แบรนด์ไม่รับ เช่น Chanel เอ่อน้ำหอม Dior ที่เป็น Exclusive ก็ไม่รับ แล้วก็อ่า Bulgari ไม่รับไม่รับไปตัว cashback เนี่ยนะ เออ ก็ได้มาเป็นอันนี้นะคะ เราแกะกล่องให้ดูเลย Packaging Cartier ก็หรูหรามาเห่านะ เวอร์วัง ไม่มีโบให้กระชากนี่ แต่สวยมากเลยอ่ะ ชอบนี่นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ขายจิวเวลรี่ขายของแพงเนาะ มันจะมีความเป็นจึกเออ สวยมาก อันนี้คือชิ้นแรกนะครับ ที่ซื้อให้ตัวเองนะครับ ก็คือแหวนจัดองครู อันนี้จะเป็น rose gold ไซส์เล็กนะครับ ตอนที่เอสซื้อจะประมาณถ้าจำไม่ผิด สี่หมื่นห้าพันเออ เป็น rose gold อย่างนี้ พอมา pair กันแล้วแล้วมันงามดีเนาะ มันเนี่ยเล็กใหญ่ก็ประมาณนี้ พอมา pair กันแล้ว สาม ชิ้น ไม่จำเป็นต้องเข้า แต่อาจเดี๋ยวอาจจะเอาอันอื่นเข้าไปซ้อนทับนะแหวนเรียบๆเข้าไปซ้อนทับอีกอันหนึ่งก็ประมาณ พอซื้อไอตัว Cartier เนี่ย มันก็จะได้เงินสดประมาณ หมื่น บาทนะ เอ็ดก็พอดี อ่ะ ก็อยากลอง ปีนี้เป็นอะไรที่แบบเรา สี่สิบ แล้วเนาะเราก็อายุมากขึ้นแล้วแบบริ้วรอยมันก็เห็นอะไรเงี้ย เราก็เลยอยากลงทุนให้สกินแคร์ดีๆ อ่า สักไม่ปกติก็เป็นคนซื้อสกินแคร์ราคาแพง ลงทุนเรื่องสกินแคร์อยู่แล้วนะ แต่ปีนี้ขอ the best ละกัน next level เลย เพื่อนบอกว่าพอดีเพื่อนเอ็ดอะในกลุ่ม Natty อัญญาเขาใช้ Clé de Peau Beauté แล้วเขาบอกว่ามันดีมากอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบลงทุน ซึ่งเราก็ลองเป็นชุด travel set ไอเซตเนี้ยประมาณ หมื่นสองพันนะครับ มันจะมีมันจะมีโลชั่นน้ำตบ มันจะมี emulsion ที่เป็น day แล้วก็ at night ราคาประมาณ หมื่นสองพันนะครับ ก็เอสเสียเงินไปเพิ่มไปประมาณพันกว่าบาทมั้งตัวเนี้ย เออ แล้วก็ใช้ไอ้ birthday cashback นะครับ แล้วก็อันนี้ซื้อเพิ่ม อันนี้ราคาแรงมากไอ้ตัวเนี้ย Le Serum อะแพงมากแต่เขาบอกมีแต่คนชมไปดูคลิปพี่โมเมนะเขาบอกว่าตัวเนี้ยเป็นเป็นเป็น hero product ของแบรนด์เลยอะไรอย่างเงี้ย pre serum ที่ทาอันดับแรกเลยอะไรเงี้ย ซึ่งจึ้งมากเราจะอ่ะลองให้ดูก็ได้ จึกหนึ่งแปดขวดละแปดพันอ่ะ จึกหนึ่งก็จะมาน่าจะประมาณห้าร้อยป่ะ เห็นปะยังไม่เปิดใช้เลย มันจะเป็นน้ำแบบเนี่ยใสๆอย่างนี้เลย หืมกลิ่นแบบ luxu แพงมาก เขาบอกว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวเปิดผิวทำให้ทำให้เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนสกินแคร์ตัวอื่นเนี่ยจะดูดซึมได้ดีกว่า ก็ถ้าคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะ หน้าแห้งๆผิวมันหรือผิวทั้งผิวมันและผิวแห้งอ่ะใช้ตัวนี้ได้ เพราะว่าพอใช้ปุ๊บมันซึมเลย แล้วมันแบบ กลิ่นดีมากเลยอ่ะชอบมากอะไรเงี้ย ก็นี่นะครับอ่ะเราเปิดกล่องให้ดูเลยว่าได้อะไรมาบ้าง เท่ากับเอสซื้อตัวนี้ตัวเดียว แล้วพอดีวันนั้นพนักงานน่ารักมากเอาคูปองมาให้ใช้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดไปอีกอะไรเงี้ย ก็เท่ากับซื้อตัวนี้มาในราคาที่แบบค่อนข้างโอเคมากเลยนะ เราไม่แน่ใจว่าที่เยอรมันเท่าไหร่เนาะเอสไม่เคยดูราคาที่นี่เลย เพราะว่าตอนแรกไม่คิดว่าจะใช้ไปถึงขั้นเนี้ยอะไรเงี้ย แต่ปีนี้แบบแอบบ้าๆบอๆไงพอแบบมันเข้าวัยทองเนาะ มันก็จะมีอารมณ์แบบบ้าๆบอๆอะไรเงี้ย ก็จัดไปเต็มๆอย่างเงี้ย คือเราไปทำหน้ามาแล้ว ไม่ใช่ว่าทำมาแล้วแล้วอยู่ไม่ดูแลอยู่ทำมาแล้วอยู่ก็ต้อง maintain เขานะ เออ แต่หน้าตอนนี้นะครับ คือหมอเต้ยคือปั้นไว้จึ้งมาก คือปีเนี้ยที่ไปทำทั้งหมดคือไปทำ Thermage Botox ที่เลเซอร์แบงค์คลินิกโดยหมอแดน หมอแดนเนี่ยก็เขาเรียกอะไรไปทุกปีก็ต้องไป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 ทำเลเซอร์กับหมอแนนอยู่แล้วอะไรเงี้ย ซึ่งของเขานะเรื่องเรื่องเอ่อ face contouring เรื่องการ lifting อะไรเงี้ยของของเลเซอร์แบงค์เนี่ยสุดยอดแล้ว แล้ว location ดีมากนะ อยู่ที่อยู่ที่ ข้างๆเกสรอมรินทร์เลย แล้วก็ถ้าใครไปเขาเรียกว่าอะไรนะ มาจากช่องเอ็ดดี้แล้วไปหาหมอแนนอ่ะจะมีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยสำหรับแฟนคลับเอ็ดดี้ก็คือจะได้ตัวปารีสไว้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าไปคุยกับทางเจ้าหน้าที่ที่เลเซอร์แบงค์คลินิกดูเนาะแล้วก็อ่าไปทำ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะอ่า nano stem fat แล้วก็ อ่าจัดเรียงไขมันโดยการปรับรูปหน้าที่จินตรักษณ์โดยหมอเต้ยด้วยก็คือเนี่ย ไม่มีริ้วรอยหน้าเด็กมากคือตอนนี้happy กับหน้ามาก แล้วก็แก้จมูกเพราะว่าจมูกมันบางจะทะลุนะครับ แล้วหมอเชษเขาทำให้มันแบบว่ายาวขึ้น แล้วดูธรรมชาติและทรงสวยขึ้นมาก คือหน้าเอสแอบเปลี่ยนนิดนึงนิดเดียวแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนจนตกใจ คือเราเป็นอะไรที่เอส happy มากก็ดีใจมากสำหรับของขวัญปีนี้ที่แบบลงทุนกับตัวเองนะ ก็ลงทุนกับวัตถุน้อยลง อืม อ่ะ อันสุดท้าย เราไม่เผาผีกับแบรนด์นี้มานานมาก เพราะเรารู้สึกว่าเขาไม่ good value for money แต่เรารู้สึกว่าเจอใบนี้มาแล้วมันเป็นอะไรที่แบบ เออช็อตนี้กูตายว่ะ แล้วคือเรารอเขามานานมาก แล้วเราหาเขามานานมากก็ได้มาค่ะ ได้แกะกล่องกันละ การแกะกล่องของช่อง Eddie ก็จะไม่ได้เหมือน YouTube ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ขั้นอื่นที่แบบว่า นี่นะคะ ดึงริบบิ้นเบาๆอย่างนี้ไม่ค่ะ เราก็ชากโบเท่านั้นค่ะ ให้เหมือนว่า สามีหรือแฟนของคุณกลับมาจากต่างประเทศ หรือกลับมาจาก business trip หรือกลับมาจากที่ทำงานเนาะเราก็กระชากไปที่ปกเสื้อให้กระดุมมันหลุดเลยค่ะทำหน้าหื่นกามค่ะ เขาจะได้จัดเรานะคะ จัดให้หนักอย่าปล่อยค่ะ one two three จอกอีก โทษทีค่ะวันนี้กระชากแรงไม่ได้ เดี๋ยวโดนจมูกนะคะ จมูกดิฉันซื้อมาแพงค่ะ
เนื่องจากดิฉันนะคะเพิ่งออกรถให้คุณแม่นะคะ ก็เลยเงินไม่มีนะคะ แต่ว่าพอดีน้องที่แบบซื้อขายกันมานานๆอย่างเงี้ยเขาติดต่อมาว่าเอ้ยกระเป๋าที่พี่อยากได้เงี้ยมันมาอะไรเงี้ยทำยังไงดีเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยยังไงดีวะอะไรเงี้ยเราไม่อยากให้กระเป๋าเนี้ยมันหลุดมือไปแล้วก็ไม่อยากควักเงินที่ตัวเองมีอะไรเงี้ยแต่นึกได้ว่ามันมีกระเป๋าใบหนึ่งที่เราไม่ค่อยใช้ก็คือใบนี้เห็นว่าสองสามปีให้หลังเนี้ย ไม่ได้จับเขามาใช้เลยก็เลย เออ เอาใบนี้ไปเทรดนะคะ ที่ร้านน้องมิ้นนะคะ เออ นี่นะครับร้านน้องมิ้นหาง่ายมากเลย นี่ Elite Brand Name นะครับ พอเข้ามาจากทางเชื่อมรถไฟฟ้าก็คือจะเห็นเลยนี่ครับ Elite Brand Name นะครับ อยู่ตึก ที วัน เลย นี่นะครับ ตรวจสอบสภาพ โอ้โห สภาพยังดีอยู่เลยอ่ะ คนไทยเขาใช้ของแบบไอ้นี่เนาะเขาใช้ของแบบ เออ เหมือน เหมือนไม่เคยใช้เลยอ่ะ ซื้อมาดมหรือเปล่าเนี่ย ดูดิ
เป็นอย่างนี้เกือบทุกคน
อุ้ยอันนี้สภาพนางฟ้ามากอ่ะเขาทำไมเขาใช้แบบ ฉันว่าฉันใช้ดีแล้วนะ ยังไม่แกะไอ้นี่ออกเหรอ หรือว่ามัน
ยังไม่แกะ
โอ้โห ตายห่า เออ เลิศว่ะ ติดฟิล์มด้วยนะครับ ที่ Elite Brand Name เออ ป้องกันรอยสุด
ทาง
ใครอยากได้ของ rare item ราคาดีๆอะไรเงี้ยน้องเขาขายหลายยี่ห้อมาก Chanel Celine Goyard Hermes คือขายเยอะมาก
แต่ราคาร้านเนี้ยจะเด่นเรื่องราคาราคาจะดีนิดนึง สภาพอาจจะแบบมันจะมีหลายหลายราคาเนาะก็ สภาพเยินบ้างสภาพดีบ้างแต่ใบเนี้ยเป็นเป็นใบที่แบบว่าน้องเขาคัดกรองมาให้เป็นอย่างดีก็คือสภาพนางฟ้ามากแล้วราคาก็ค่อนข้างดีอะไรเงี้ยตามหามานานมากอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วอะตอนที่ไปทำ shopping vlog ที่ไต้หวันที่เป็นเอ่อ second hand shopping vlog แบรนด์เนมอะเกือบตำมาแล้วแต่พอดี ดี เอ็ม ถามน้องมิ้นว่าน้องมิ้นราคามันเท่านี้แสนเก้าสองแสนหรืออะไรประมาณนั้นน่ะ แล้ว condition ประมาณนี้น้องมิ้นบอกสภาพเยินมากอย่าเอาพี่แล้วหนูหาให้อะไรเงี้ยแล้วเราก็รออะไรเงี้ยก็ ก่อนจะกลับมาจากอ่าก่อนจะกลับมาเยอรมันอย่างเงี้ยสองสามวันเองมั้งน้องเขา ดี เอ็ม มาบอกว่าพี่คะมันมาแล้วนะคะ เราก็แบบ เอ้ยยังไงดีวะเพิ่งซื้อรถให้แม่ด้วยอีดอกใช้เงินเยอะมากเพิ่งทำหน้าอีกอะไรเงี้ยตังค์หมดแล้วอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบ เอ้ย อีกระเป๋า Chanel ที่เราซื้อล่าสุดอะเราไม่ได้ใช้ประมาณไม่ได้จับเขาประมาณ สองสาม ปีอะแต่เราเอาไปใช้ที่กรุงเทพด้วยนะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ด้วยอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบว่าแอบถามน้องมินดูว่า เอ้ยถ้า trade ได้ไหมอะไรเงี้ยน้องมินก็บอกได้ค่ะ แล้วก็เลยได้มาเป็นใบนี้นะคะ เราเปิดเปิดให้ดูก่อนดีกว่าแล้วค่อยอธิบาย มันคือ one two three มันคือรุ่นนี้ค่ะ Chanelgarbrielle รุ่นที่เป็น croc อย่างนี้ เออ นะไม่อยากได้รุ่นที่มันเป็นแบบ original ที่มันเป็นเป็นลายลาย quilted อ่ะ อันนั้นอ่ะมันสวยนะ แต่ว่ามัน sensitive มาก ได้ข่าวว่ามัน sensitive มาก ๆ แต่ใบเนี้ยคือ first impression เลยนะ ที่รู้ใช้มาสองครั้งละ คือมันหนักมาก แต่ว่าเดี๋ยวให้ดูสภาพก่อนว่าคนไทยใช้แบบว่า สภาพนางฟ้ามากเธอคืออีคำว่า Chanel อะดูดิ เธอเขายังไม่ติด เออเขายังไม่แกะสติกเกอร์ออกเลย สภาพคือดีไม่มีรอยน้องมินคือแบบสแกนมาให้พี่อย่างดีนะคะ
เนาะใส่แล้วมันดูอุบาทอุบาท ฉันว่าดูดิ เอาออกเหอะ อืม แกะโหลด ลืมแกะ
ว่าตอนนั้นน่ะลากาเฟลเขาทำกับฟาเรลวิลเลียมใช่ไหมอยากจะทำกระเป๋าใบแรกให้ผู้ชายใช้แต่เห็นมีแต่ชะนีใช้ เพราะว่า อุ๊ย ฉันเจอเงิน ยี่สิบ ยูโรเธอเลิศมากอ่ะเนี่ยข้างในกระเป๋ามันก็จะประมาณเนี้ย อันนี้ยังไม่มีไมโครชิปนะครับ มันจะเป็นแบบเนี่ยที่เอ็ดได้มาเอ็ดได้มาทั้งหมดเลย full set ได้ receipt ได้เอ่อ card ได้อะไรมา ใบเนี้ยได้มาราคาดีมาก ดูสภาพนางฟ้ามาก น้องมินแบบว่าหามาคือดูดิ คือมันแบบรอย wear and tear น้อยมาก เพราะรุ่นนี้หลายปีแล้วนะ ต้องบอกก่อน สะพายประมาณนี้อย่างนี้นะครับ หรือไม่ก็
เอาโซ่มาพันกันอย่างเงี้ย แล้วก็ให้มันแบบยึกๆเยอะๆอย่างเงี้ยเธอ แล้วก็สะพายอย่างนี้ก็ได้
เท่ๆนี่ มันมันทำเป็น backpack ได้ด้วยอะเธอ แต่ว่าเราว่าสะพายเป็น backpack มันด้วยรูปทรงของกระเป๋าเนี่ยมันไม่สวยหรือไม่ก็สะพายสะพายข้าง แต่สะพายข้างก็ยาวไปไหมเธอ เนี่ยมึงจะบ้าหรือไงสายยาวขนาดนี้ ต้องสูงแบบสองร้อยอ่ะ เพราะมันเห็นปะมันยาวมาก ไอ้ข้อด้อยของมันคือมันหนักนะ แล้วก็สายมันก็จะพันๆงงๆนิดนึงแอบใช้ยากอยู่นะ ถือว่าเป็นกระเป๋า Chanel ที่มันเท่ดีอ่ะ มันเก๋ดี มันดูแบบ จริงๆแล้วใบรุ่นเนี้ยมันไม่มีโลโก้ใช่ไหมแต่เราก็แบบเออไหนๆมึงจะจ่ายค่าแบบ upfront ค่าแบบโคโค่ Chanel แล้วนะ ก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะ เขียนว่า Chanel ตัวเบลเลอร์ไปเลยสิคะถืออย่างนี้ก็ได้ เวลาไปดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถือให้มันห้อยๆอย่างเงี้ย มันก็จะดูแบบรกรุงรังนิดนึงอะไรเงี้ย แต่มันเก๋ดีนะ ฉันว่านี่ ถืออย่างนี้เป็นคุณนายนะ คุณนายไฮโซ จริงๆไม่ได้ไม่ได้ซื้อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อให้ให้ครบรอบวันเกิดหรอกมันมามันก็ซื้อคือเป็นคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรกับตัวเองขนาดนั้น เพราะว่าก็ซื้อเรื่อยๆอยู่แล้ว แต่ว่าจริงๆของที่อยากซื้อให้ตัวเองวันเกิดจริงๆอ่ะเป็นกระเป๋า Hermes ที่สั่งไป แต่ว่าก็ยังไม่มาเนาะ อายุ สี่สิบอ่ะมันก็มันก็ matter นะ เพราะว่าเหมือนเอ็ดไปจด wish list ที่ Hermes อะตอนตอนเดือน September แต่ว่า quota bag ที่เอ็ดได้ล่าสุดอะ เอ่อเดือน March เขาบอกว่าต้องรอประมาณหนึ่ง calendar year ซึ่งเรารู้สึกว่ามันมันมัน bullshit อะคือแบบเออคือทำไมต้องรอปีหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบ คือหลัก offer มันปีหนึ่งเข้าใจบ้างมันควรจะได้มันควรจะได้คือเขาควรจะดูดูจากดูจากว่าเฮ้ยล่าสุดอยู่ได้เมื่อไหร่อะไรอย่างงี้มากกว่าสำหรับเรานะเพราะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ Hermes ที่ที่ประเทศอื่นเราไม่รู้เป็นไงแต่ที่เยอรมันคือแบบว่าอะไรก็ไม่รู้อะคือหมายถึงว่าพอ you รับแต่ก่อนอ่ะมันจะเป็นแบบพอ you รับ wish wish เสร็จปุ๊บ you รอแบบอาทิตย์หนึ่งหรือว่า you จะจดนะตอนวันที่ you รับ wish กระเป๋า wish you เลยก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่า policy ใหม่ก็คือ you ต้องรออีก หก เดือน แล้วก็ต้องขอ approval จากจาก store manager แล้วก็ค่อยจด พอจด wish แล้วก็ต้องรออีกหนึ่งปีมึง มันก็ทำให้แบบการได้มาซึ่งกระเป๋าแบบ wish อย่างเงี้ยมันยากขึ้นแล้วมันก็นานขึ้นเราก็รู้สึกว่าโอ้เราเบื่อกับเกมนี้เหมือนกันแบบรำคาญอะไรเงี้ยบางทีก็แบบอืมน่าเบื่อ ก็เนี่ยแหละ <laughs> บ่นไปแต่ก็แต่ก็ยังแต่ก็ยังไปซื้ออยู่นะ ก็วันนี้ก็เป็นคลิปยาวๆเลยนะคะสำหรับกระเป๋า What I Got for Birthday ของ Eddy Voyage สามหกห้า นะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็น Super Thanks เป็นกำลังใจ Eddy Voyage สามหกห้า ได้นะครับ สปอนเซอร์เข้ามาได้วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย